นะสมมติบิดลำตัวด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้นะจำได้ไหมคะอาสนะนี้
อ๋อโอเคชอบชอบแบบ
ค่ะ
ชอบไหมคะอาจารย์จะต้องบิดนะคะ
นี้ชอบชอบเออ
บิดลำตัวด้านข้างเยอะๆโอเคไหมคะจากนั้นเราพยายามเอามือลงมา แล้วชูแขนขึ้น
ไม่ได้
มันจะยากมาก
จะได้หรือเปล่า คงไม่ได้แน่พี่
ฮะ ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ไม่ได้เอาแค่พนมมือก่อนนะ
ไม่เอาแค่ตรงนั้นก็พอ
โอเคเราจะเริ่มจากหัวใจสุริยะนมัสการ มีนักรบ reverse ด้วยนะอาจารย์จะค่อยๆพูดรับรองทำได้ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนข้าง หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกทลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้นค่ะ และวางหน้าท้อง หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างนะคะหายใจออกเราจำแบก จัตุรังคะเยี่ยม หายใจเข้า สุนัขแบก หายใจออก สุนัขแบนอนเราจะเริ่มช้านะคะมองตรงไปด้านหน้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้าระหว่างมือพร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วีรพัตตาสนะ หายใจออกงอศอกและพนมมือกลางอกจากนั้นเอาศอกผลัก สลับ เยี่ยมมากเข้าไปลึกๆนะคะต้นแขนอย่างนั้นเลยแล้วบิดลำตัวด้านข้างดันลำตัวขึ้นมาค้างท่าไว้นับหนึ่งส่งตัวให้ดีเยี่ยมจิกไปเท้าด้วยค่ะคุณตา นับสองเยี่ยมคุณตุ้มคุณว่า นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง สู่ plank pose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  งอศอกจตุรังคะ Upward dog Down dog and another หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้นสู่วิระพัตตาอาสนะ หายใจออกพนมมือกลางอกพลิกฝ่า ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยมมากคุณตุ้มจัดตำแหน่งแขนแบบนั้นเลยนับสอง สวยๆนะคะนับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มยื่นขาไปให้ตึงสู่ plank pose plank pose งอศอกจัตุรังคะ Upward dog Down dog แล้วก็ reverse หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ด้านหน้าระหว่างมือพร้อมดันลำตัวขึ้นสู่วีระพัตตาอาสนะ หายใจออกนักรบ reverse หนึ่งมือวางข้อพับขาหนึ่งมือละหน้าไปหูดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวมาด้านหลังเยี่ยมมากค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าวาดมือพนมสูงเข่าตึงศอกตรงพลิกกลับมาทีละฝั่งหายใจเข้ายกอก และหายใจออกหน้าย่อหลังยืดหนึ่งมือวางข้อพับขาแบบนั้นเลย ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าวาดมือพนมสูงพลิกข้อเท้ากลับมา ตามองต่ำวางมือเต็ม ยกขาหน้าไปคู่ขาหลังสู่ plank pose งอศอกจัตุรัง Upward dog Down dog Another one หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมา Again last last one วาดมือพนมสูง หายใจออกหนึ่งมือวางพื้นหนึ่งมือระนาบใบหู อุทิตาตรีโกณาสนะเยี่ยมมาก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง จากนั้นเตรียมนะคะทำโคมุขาด้านหลังนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมอก บิดมาเยี่ยมค้างท่าไว้นับหนึ่ง ขัดขาออกไปเยอะๆขาหน้าพับตาขาหน้างอให้เยอะขาหลังชิดออกไปนับสอง คุณเพิ่มเลยด้วย นับสามคุณตุ้ม perfect นับสี่และห้าตามองต่ำวางมือเต็มกลับไปสู่ plank pose งอศอกจัตุรังคา Upward dog Down dog Last last one หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ จากนั้นอุทิตาปาดังอาสนะเอามือวางด้านหน้าเลยตรงนิ้วโป้งบิดปาก ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมเอว อย่างนั้นเลยอย่างนั้น แล้วบิดดันลำตัวค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็ม กลับไปสู่ plank pose งอศอกจัตุรัง Upward dog Down dog มองตรงไปด้านหน้าไขว้ขาวางสะโพกสู่สุขอาสนะ ยิ้มหน้าบานเลย เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนักไหมอาจารย์ว่า perfect แล้ววันนี้
ไม่หนัก
หนัก
แล้วก็เล่นได้ดีด้วย
เล่นได้ดีด้วย
เมื่อวานมันไม่ดีเลยรู้ตัวเลย
ทุกคนเลยนะ ไม่ถึงกับทุกคนหรอกแต่มันเหมือนกับทุกคนมีอะไรต้องคิด
นัวนัวเนียเนียอะไรอยู่ในหัวใจอย่างเงี้ย นั้นอ่ะจริงๆมันไม่ใช่อ่ะ
แต่อาจารย์มองออกเลยนะ
มันหยุดไป 3 วันนะแล้วมันขี้เกียจเส้นขี้เกียจมันยังไม่หายไง
แต่อาจารย์มองออกขณะอาจารย์ฝึกสุริยนมัสการ AB ใช่ไหม
พอวันนี้โอเคเลย
AB กับปาดางอาจารย์ไม่ได้มองนักเรียนเลยแต่ความรู้สึกอาจารย์รับรู้ได้วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน
ดี
เป็นเพราะอะไร
รู้สึกสมาธิ
รู้สึกเลยว่าดีสมาธิกลับมาแล้ว
เพราะอะไรอ่ะเพราะสมาธิกลับหรืออาจารย์บ่น
วันนี้กลัวกลัวมาอาจารย์บ่น
เลยไม่ อาจารย์บ่นแล้วอยากให้อาจารย์มีความสุขใช่ไหมก็เลยต้องตั้งใจอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันเหมือนกับว่าร่างกายมันกลับคืนมาแล้วอาจารย์
เหนื่อย มันวันนี้
มันรู้สึกมันกลับคืนมาน้อง
มันเส้นมัน
เออ
วันจันทร์นี่มันยังรู้สึกมันสี
แต่อย่าลืมนะหยุดแค่ 3 วันเอง
3 วันเยอะไป
ตายแล้วถ้าเขาฝึกกัน
งั้นอย่างนี้ต้องเรียนจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิม อาจารย์คนมาเจ็ดขาดแปดบอกไว้จันทร์ถึงศุกร์คนมาเจ็ดขาดแปด
อ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าจะให้สอนจันทร์ถึงศุกร์นักเรียนต้องไปคิดกันเอาเองแล้วก็เอาเสียงข้างมากโอเคไหมอาจารย์ตามใจ
request
พี่ยังไงก็ได้ทั้งนั้น
เออแล้วแต่นักเรียนไง
ก็อาจารย์ยังไงพี่ก็ยัง
พี่เข้าใจไหมพอวันศุกร์ปุ๊บล้าและขนาดพฤหัสยังไม่ไหวเลยแล้วแต่นะอาจารย์ฟังนะ เอาจะเอาไงก็เอากันเลย
พี่ได้ทั้งนั้นเพราะพี่ว่าง
พี่ว่างก็ดีแต่คนอื่นล่ะ
คนอื่นลูก ก็อยู่ที่คนอื่นไงคือยังไง
เปิดแล้ว บอกให้อาจารย์เปิดแต่ไม่มากันล่ะ
ไม่มาก็น่าเกลียดอีกไงเนาะ
อ่ะ ใช่ไม่มาก็น่าเกลียดแล้ววันศุกร์คุณตุ้งเขาหยุด
ใช่
แล้วมันส่วนมากอ่ะมันจะเหลือแค่พิสูจน์กับเพราะฉะนั้นนอนเถอะ
นอนอยู่บ้านกว่าเส้นถึงยึดเพราะอะไรอะ3 วันไง
โอ้โหก็สุดจะขนาดนั้น
พอวันจันทร์แล้วขี้
อาจารย์
อ่ะ
พี่สุก็หอบเสือไปเล่นกับอาจารย์
นี่
ไม่เอาพี่ก็ขี้เกียจ
พี่ พี่เวลานอนข้างเตียงเคยทำแบบนี้กันไหม
ไม่เคยไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับโยคะเลย
นอน
ฮะก็แสดงว่าดูแต่โทรทัศน์อย่างเดียว
ไม่เคยเลย
ใช่ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับโยคะเลย
ใช่
หยุดแล้วหยุดเลย
เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น
นี่
เรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น
เพราะถือว่าฉันมีอาจารย์คอยเทรนฉันอยู่
ใช่ใช่
ใช่ ไม่มีการบ้าน ไม่มีการทำงานบ้านปุ๊บ
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปออกแบบใหม่ก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้
ไม่มีหรอกพรุ่งนี้
เอาให้ตายให้ได้
เอาให้ตาย
ว้าย
พี่สุเก่งมากเลยพี่สุรู้ไหมทำถูกแล้วนะ
อย่าถึงขนาดนั้นเลย
ก็ได้ไงพยายามทำไง
พี่สุทำถูกแล้วนะ
ยืดถูกไหม
ถูกสิอ่ะพี่สุลองวางเข่าใช่วางอย่างนั้นเลย
เนี่ยก็ทำอย่างนี้ไง
คานไปมือหนึ่งช่องไหล่สิพี่จะได้มี
โอ้
ถูกต้องเอาอกไปอกทิ่มปลายคางจิ้มพื้น
โอ้
โอ้ย
เข่าอกคางอกคางอกคาง
ไม่ลงไม่ลงได้แค่นี้
โอเค
พยายามไง
ยอดเลย
เลิศนะ คุณตุ้มพรุ่งนี้จะต้องทำแล้วแต่ต้องอกนะอกคางจิ้มพื้นอ่ะ
มันยังไม่ถึง
มันค่อยๆเลย
ค่อยๆเป็น มันได้แค่นี้ก็เก่งแล้วอาจารย์
พี่สุเก่งอ่ะ
ขนาดพี่สุนะเก่งกว่าเพื่อนแล้วท่านี้ในบรรดานักเรียน
ป้าสุ มันไม่พลิกสแลกตัวกลับมา